สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอาเมลอนมาโชว์เพื่อนๆนะคะ เป็นเมลอนที่เกิดจากกองปุ๋ยหมักที่จะหมักพวกเศษอาหาร เศษผักเศษผลไม้ที่เราทำแต่ละวันเอาไว้นะคะ อยู่ๆนะคะ วันดีคืนดีก็เห็นต้นอ่อนเนี่ยขึ้นมาในกองปุ๋ยนั้นเยอะมาก ซึ่งเป็นเรื่องปกติเวลาที่หมักเศษอาหารเนาะ บางคนอาจจะบอกว่าไม่เอาเมล็ดหรือบางอย่างเข้าไปหมักด้วย แต่ส่วนตัวก็จะเอาทั้งหมดหมักลงไปหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันย่อยสลายได้เนาะ ส่วนต้นกล้าเล็กๆที่มันขึ้นมานะคะ ถ้าเราไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย บางต้นมันก็ตายไปนะคะ บางต้นก็จะได้เป็นต้นผักต้นผลไม้อื่นๆที่เราสามารถเอามากินต่อได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากค่ะ ไม่ทันได้สังเกตนะคะ อยู่ๆก็เห็นเป็นลูก ตอนแรกก็ว่าเอ๊ะเป็นอะไร จะเป็นฟักทองหรือว่าจะเป็นต้นอะไร เพราะว่าในกองนั้นที่จำได้ว่าเอาไปใส่เนี่ยก็จะมีตัวฟักทองญี่ปุ่นกับตัวเมลอนนะคะ แล้วใบก็คล้ายๆกัน พอเห็นลูกออกมาชัดเจนขึ้นเนี่ยก็เข้าใจแล้วว่าเป็นเมลอนค่อนข้างที่จะตกใจมากๆ แล้วก็รอเขาโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปรากฏว่าวันดีคืนดีต้นก็แห้งก็ซะงั้นนะคะ ก็เลยต้องตัดลูกออกมาดูก่อนนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะก็ได้ออกมาอย่างที่เห็นนะคะ แต่ลูกเนี่ยเล็กมากนะคะ ก็คงยังกินไม่ได้ แต่ก็ทิ้งเอาไว้ก็คงจะไม่ได้กินอยู่ดี เพราะว่าต้นเนี่ยเหมือนโดนแมลงอะไรเจาะกินเข้าไปนะคะ ก็แห้งเหี่ยวไปเลย และอีกต้นหนึ่งที่มีลูกเล็กๆอยู่ก็แห้งเหี่ยวหายไปด้วยเหมือนกันค่ะ สงสัยก็เลยคิดว่าอาจจะต้องมาลองปลูกดูจริงจังสักหนึ่งทีนะคะ ว่าเออจะได้ผลเอามากินไหมนะคะ อันนี้นะคะก็คือสภาพที่อยู่ๆต้นมันก็เหี่ยวแห้งแบบนี้ไปเลยค่ะ งงมากนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นก็ยุ่งๆด้วยนะคะ ไม่ได้มีเวลาดูแลต้นไม้เท่าไหร่นะคะ มาดูอีกทีก็แห้งไปแล้ว ก็เลยคิดว่ายังไงมันก็คงไม่รอด เลยตัดผลออกมาดูดีกว่านะคะ กองปุ๋ยหมักนะคะ ให้ต้นไม้ในบ้านเนี่ยหลายต้นแล้วนะคะ จะเป็นทั้งผลไม้หรือว่าไม้พริก หรือว่าต้นใหญ่ๆก็อะโวคาโดก็มีนะคะ อันนี้เป็นมะละกอค่ะ มะละกอนี่ขึ้นง่ายๆมากเลยนะคะ แล้วก็มีผักอื่นๆอีก ฟักทองอย่างเงี้ยก็ใช่นะคะ มะม่วงนี่บ่อยมากเลย ละกำสละอะไรพวกนี้นะคะ มีหมดเลยค่ะ แต่ว่าพวกละกำสละเนี่ยไม่ได้ปลูกนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ปลูกต่อนะคะ เพราะว่ากลัวต้นมันจะใหญ่แล้วก็เกะกะค่ะ ขมิ้นขาวหรือกระชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีก็ขึ้นมาเองตาม ตามแปลงหรือตามข้างทางที่มีดินอยู่ บ่อยมากๆเลยนะคะ ของบางอย่างเราตั้งใจปลูกนะคะ มันกลับไม่ขึ้นหรือว่ามันก็ขึ้นไม่สวยนะคะ อย่างต้นพวกต้นกะเพราอะไรพวกอย่างนี้เนาะ มันขึ้นตรงข้างทางข้างทางหรือทางเดินหรือตามซอกต่างๆเนี่ย ใบสวยมากเลย แต่ตรงที่เราปลูกเองชำเองเนี่ย บางทีแมงก็คอยมากัดกินอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ อยากมาให้กำลังใจแล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองทำปุ๋ยหมักกันนะคะ บางทีก็จะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เราได้เห็นแบบเมลอนเป็นต้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ